ถามผมหรือยังว่าอยากเป็นคู่ชะตากับคุณหรือเปล่า
อยู่ข้างเธอตรงนี้
อุ๊ยเขาใช้เรือแบบน่ารักอะแสงระวีสองรักสวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ ขอต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกับแอดอีกแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู teaser ภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีที่เรารอคอยกันมานะคะ ซึ่งเราก็จะได้เห็น ตัวละครนะคะในนิยายออกสู่โลกแห่งความเป็นจริงเนาะแล้วก็จะได้เห็นผลงานของ zeenunew นะคะ ที่เราเฝ้ารอเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็เป็น teaser ของภาพยนตร์ ซึ่งเราก็จะมาดูพร้อมกันในตอนนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะกับ teaser ดับแสงรวีค่ะ Mandee Channel
ที่คุณปู่เรียกมา มีเรื่องอะไรเหรอครับ
สินแสลีได้ทำนายเอาไว้ว่าหลานจะประสบเคราะห์กรรมใหญ่ ก็เลยอยากให้ผูกดวงชะตากับคู่ชะตาเอาไว้
ผมต้องผูกชะตากับใครเลยครับ
นี่แสงระวี รู้จักกันไว้สิ พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชายเลย
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ผมก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
ระวีไม่อยากไปครับ
ถือว่าเป็นคำสั่งของหลวงลุง
เลิกล้มจะเป็นคู่ชะตากับฉันซะ
คุณได้ถามผมหรือยังว่าอยากเป็นคู่ชะตากับคุณหรือเปล่า
ถ้าเราจะอยู่ร่วมกัน ก็มาทำข้อตกลงกัน เราจะอยู่ห้องเดียวกันแค่ระยะหนึ่งเท่านั้น
ฝันเลยอะ
ทำดีต่อกัน เวลาเจอผู้ใหญ่ และเรื่องนี้จะจบใน6 เดือน จากนั้นเราก็แยกย้าย
มีบางครั้ง ผมฝันร้าย แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
แสงระวี เธอจะบอกฉันว่าเธอเจอผีงั้นเหรอ อยู่กับฉันไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ข้างเธอตรงนี้
อุ๊ยเขาใช้เรือแบบน่ารักอะแสงระวีสองรัก
บางทีการที่เราได้เจอกันมันอาจเป็นโชคชะตาจริงๆเจ้าเอื้องมีเออขาม เขินพี่
ฉากตีระนาด
เอาหน้าเก่งดีนี่พวกประสบสอบ
รอดู
ผมรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่ามันไม่มีวันเป็นผมตั้งแต่แรก
เจ็บช้ำไปก็เท่านั้นน่ะ
และพี่ไกร
ไม่ใช่คนที่ใช่ก็คงไม่ถูกรักอยู่ดี
วิพี่น้ำมนต์แสงระวีทอสวายดับหรือ
ทำให้คุณพ่อมัดมือชกฉันเรื่องแต่งงานได้ ก็ควรจะพอใจแล้วไม่ใช่หรือ
ผมรู้สึกได้ว่า
อันนี้ part อดีต
เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ฝีมือของคน
เธอเคยเห็นสร้อยเส้นนี้ไหม
กนิกา
คุณพี่ต้องรักฉัน
แค่เสียงแบบสีซอก็คนพาขนลุก
รักฉันคนเดียว
ช็อตตกใจทุกช็อต โอ้โห ขอต่ออีกสักหน่อยได้ไหมคือแบบกำลังดีเลยอ่ะทุกคนแล้วช็อตสุดท้ายคือโคตรหลอน เราจะต้องตกใจกับเสียงที่แบบเป็น sound เนาะข้างหลังอ่ะเออนะ คือขึ้นมาทีไรก็คือแบบมันจะต้องมีการกรี๊ดลั่นลงทุกคนโอ้ my god ดีมาก ทุกช็อตก็คือเป็น ทำดีมากเลยอ่ะมันมีความหลอนตั้งแต่แบบว่าการใช้สีภาพการแบบว่า แนวแบบว่า period เนาะเออมันให้ความหลอนอยู่แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็นี่พอแบบจะบอกว่าคือเราจะอวยอะไรก่อนใดๆคือ teaser นิดนึงนะคะแต่ว่ามันท้าใจอ่ะมันเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้ดูแบบ ตัวละครที่ออกมาจากซีรีส์แล้วจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ฟ้าแบบ ฟ้ารู้สึกแบบว้าวหลายฉากนะแต่เอาที่แบบติดตาตรึงใจก็คือในห้องนอนเออเวลาที่เราอ่านนิยายอะทุกคนเราก็จะมีความจินตนาการแบบว่าห้องมันจะต้องประมาณนี้นะแบบว่าบ้านประมาณนี้ เขาเรียกว่าในนิยายมันจะบอกว่าเสามันจะเตียงนอนมันจะมีเสาทุกคนสมัยก่อนเนาะมันจะมีแบบเสาสี่เสาอะไรเงี้ยเออแบบว่า เป็นห้องนอนสมัยก่อนไอเราก็แบบจินตนาการไปไงนะคะด้วยความที่เราชอบดูหนังพีเรียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จินตนาการเสาสี่เสาแล้วก็ วีเขา เขินอะทุกคนเขินด้วยความที่แบบว่า เขาต้องนอนด้วยเข้าย้ายเข้าไปนอนด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็จะมีความแบบว่า พ่อแง่แม่งอนเนาะขิงก็ราขาวก็แรงก็ยังไม่ตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้รักกันไงอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ฟังว่ามันเป็นอะไรที่มันหยุบหยิบในใจอ่ะมันกุ้มกิ่มแล้วจะคอยลุ้นว่าเราจะเป็นฝ่ายที่คอยลุ้นให้ระวีอ่ะ ชนะใจพี่เพลิงให้ได้สักทีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเราก็คือ เราแพ้ตั้งแต่แรกแล้วจ้ะที่เห็นแบบน้องแสงระวีแต่ว่าฟ้าว่าพี่เพิงอ่ะก็ฟ้าว่าคงทนความน่ารักไม่ไหวไปได้ไม่นานหรอกเออนะคะถ้าสมมุติว่าเขารักกันแล้วอ่ะมันก็จะเป็นความอีกมูดหนึ่งที่แบบว่า ความรู้สึกแบบรักกันมากๆอ่ะเออนั่นแหละทุกคนเนาะเราก็ไม่อยากจะ spoil ไปมากกว่านี้นะคะด้วยความที่เราเห็นภาพแล้วเรารู้สึกแบบ สักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆก็อยากไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันยังเก็บรายละเอียดไม่หมดอะนะคะด้วยปกติช่องเราก็จะแบบ recap หลายรอบเหลือเกินนะคะเอาว่าอย่างนี้ เราก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พร้อม recap ไปด้วยละกันนะคะ มี Very Grace ด้วย ให้ feel แบบดูจุฑา
ที่คุณปู่เรียกมา มีเรื่องอะไรเหรอครับ
สินแสลีได้ทำนายเอาไว้ว่าหลานจะประสบเคราะห์กรรมใหญ่ก็เลยอยากให้ผูกดวงชะตากับคู่ชะตาเอาไว้
ผมต้องผูกชะตากับใครเลยครับ
นี่แสงระวี
โอ้ยเปิดฉากมาด้วยเปล่า
พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชายเลย
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ผมก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
ระวีไม่อยากไปครับ
ถือว่าเป็นคำสั่งของหลวงลุง
เลิกล้มจะเป็นคู่ชะตา
เมื่อกี้ที่แอดรู้สึกตกใจนะคะไม่ใช่แบบมันเซอร์ไพรส์นะคะที่ได้เห็นแบบว่านักแสดงนะคะที่แสดงเป็นหลวงลุงอ่ะคือฟ้าเซอร์ไพรส์เพราะว่าฟ้าไม่นึกว่าฟ้าจะได้เห็นแบบว่า เขาแสดงอีกฟ้าชอบการแสดงเขาตั้งแต่แบบว่าการแสดงเป็นพ่อของแบบนักแสดงหลายๆท่านที่ผ่านมาอะไรเงี้ยฟ้าก็เลยชอบแล้วก็เซอร์ไพรส์อ่ะที่นักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมาก
คุณได้ถามผมหรือยังว่าอยากเป็นคู่ชะตากับคุณหรือเปล่า
ชอบความแก่นแก้วของยายแสงระวีมาก
ถ้าเราจะอยู่ร่วมกัน
นี่ไงทุกคนภาพจินตนาการ
ข้อตกลงกัน เราจะอยู่ห้องเดียวกันแค่ระยะหนึ่งเท่านั้น
ดูนิวแบบตัวเล็กตัวน้อยกุ้มกิ่มดีเนาะ
เวลาเจอผู้ใหญ่ และเรื่องนี้จะจบใน6 เดือน จากนั้นเราก็แยกย้าย
ชอบสายตานี้จังเลยอะ แบบ ได้
มีบางครั้ง ผมฝันร้าย
ตัวนี้คือ
แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
แต่บ้านก็แอบหลอนอยู่นะ เฮ้ย ชัตเตอร์ปะเนี่ย โอ้ยนี่นิวแสดงตรงนี้แบบ Oh my god คือการแสดงข้อเท้าพลิกอะทุกคนโคตรเรียวเลยอะคือแอบกลัวน้องจะเจ็บจริงเลยอะ
เธอจะบอกฉันว่าเธอเจอผีงั้นเหรอ อยู่กับฉันไม่ต้องกลัว
แล้ววีไม่เจอแต่เราเนี่ยแหละหลอนไปด้วย ฉากนี้ต้องดีมากเลยอะ
บางทีการที่เราได้เจอกันมันอาจเป็นโชคชะตาจริงๆเจ้าเอื้อนไม่เออขาม เขินพี่ อยู่เลย
นี่คน คือแพ้เวลาแบบพี่พระเพิงหยอดน้องอะ ด้วยคำที่เป็นกลอนเป็นแบบเป็นแบบขับเสภาอะไรใดๆเนาะโอ้ย
เอาหน้าเก่งดีนี่พวกประจบสอบพลอ
ชอบอยากดูบท
ผมรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่ามันไม่มีวันเป็นผมตั้งแต่แรก
ของ
เจ็บช้ำไปก็เท่านั้นน่ะหากไม่ใช่คนที่ใช่
คู่นี้ก็เคมีได้มาก
เธอทำให้คุณพ่อมัดมือชกฉันเรื่องแต่งงานได้ก็ควรจะพอใจแล้วไม่ใช่หรือ
ผมรู้สึกได้ว่า
หลอนมาก
เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น
นูนิว
มันไม่ใช่ฝีมือของคน
เธอเคยเห็นสร้อยเส้นนี้ไหม
เล่นถึงสุด มีอะไรที่หนูทำไม่ได้บ้าง
คุณกนิกา
คุณพี่ต้องรักฉัน รักฉันคนเดียว
ก็แอบหลด <laughs> รายละเอียดมันเยอะเนาะ เยอะมากๆ แล้วนุ่นนิวแบบอุ้ยตัวเล็กตัวน้อยกุ้มกิ่มนี่ยังไม่มีฉากแบบอุ้ยแอบคิดถึงฉากกินแบบหมั่นโถอะไรเงี้ยซาลาเปาทอดยังไม่มีนะทุกคน ก็เตรียมพร้อมนะคะ ไปดูดับแสงรวีพร้อมกันวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ อันนี้ก็คิดไว้ว่าอีกอย่างก็จะทำ vlog ด้วยนะคะ อยากทำ vlog การไปดูดับแสงรวีเอาไว้ในความทรงจำเนาะ ก็ขอบคุณแบบเขาเรียกว่าทุกสิ่งที่ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ไฟอยากจะขอบคุณพี่ออฟมากๆเลย คือปกติก็ไม่ค่อยได้แบบว่า ชื่นชมผ่านอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าในใจคือแบบชื่นชอบการทำงานของพี่ออฟมากๆ แล้วก็จะรอดูผลงานนะคะ นี่ผู้กำกับก็คือเป็นผู้กำกับที่แบบมากฝีมืออยู่แล้วสำหรับพี่ออสบัณฑิตนะคะ นี่เราก็ชอบผลงานเขาอยู่แล้ว ทุกอย่างเพราะว่ารวมๆกันแบบว่ามันรวมกันแล้วมันสมบูรณ์แบบ มากๆ ด้วยความที่เราดูแค่นี้นะคะ ยังไงก็รอดูผลงานนะคะ ในโรงภาพยนตร์ด้วยกันเนาะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
안녕하세요 สวัสดีค่ะ